สวัสดีค่ะนักเรียนเข้าสู่การเรียนแบบออนไลน์นะคะ ยินดีต้อนรับสู่วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ขึ้นบทที่2แล้วนะคะ ยังอยู่ในหน่วยที่3นะคะ การเปลี่ยนแปลงของสารจดเนื้อหาลงไปด้วยนะคะ บทที่2การเปลี่ยนแปลงทางเคมีคาบที่แล้วคุณครูสอนการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพไปนักเรียนคุณจะจำได้นะคะ มาบทนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีกันนะคะ จะเห็นว่า จะมีรูปเปลวไฟให้นักเรียนดูนะคะนักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะคุณครูจะให้หนูเข้าใจความหมายเกี่ยวกับการเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีก่อนนะคะจดเนื้อหาลงไปด้วยนะคะ เมื่อนำสาร2ชนิดมาผสมกัน แล้วเกิดสารใหม่นะคะเกิดสารใหม่นะคะนักเรียนซึ่งเราสังเกตได้จากการที่มีอะไรคะนักเรียนฟองแก๊ส หรือมีตะกอนเกิดขึ้นนะคะหรือมีสี มีกลิ่นและอุณหภูมิอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะแล้วก็มันก็ไม่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้นะคะเนี่ยเราเรียกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ จุดความหมายการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ นักเรียนจะเน้นคำเหมือนคุณครูก็ได้นะคะด้วยปากกาสีแดง ต่อไปครูจะขอสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะนักเรียนจะเปิดหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์ควบคู่ดูไปด้วยก็ได้นะคะเปิดหน้า107ค่ะ การเปลี่ยนแปลงในรูปใดต่อไปนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเพราะเหตุใดนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้หนูดูรูปนะคะได้ให้หนูตอบว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือเปล่านะคะและทำไมนักเรียนคิดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะเพราะเหตุใดนะคะ ทำด้วยนะคะ รูปใดต่อไปนี้นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเพราะเหตุใดนะคะอันนี้รูปที่1เป็นรูปเศษไม้ที่ติดไฟนะคะเศษไม้ที่ติดไฟเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีไหมนักเรียนคิดว่านะคะเพราะเหตุใดนะคะ รูปที่2ทอดไข่เป็นไข่ดาว รูปที่3น้ำเดือด รูปที่สี่กล้วยหอมสุก รูปที่ห้าช็อกโกแลต เยิ้มนะคะ นักเรียน ตอบคุณครูให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ รู้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคาบหน้าก็มาเรียนต่อนะคะ ทำไม่เรียบร้อยนะคะนักเรียน วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ